ภารกิจศักดิ์สิทธิ์นี้ ผมถือว่าผมได้ทำ ตลอดเวลา ห้าสิบ กว่าปี ให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบว่า ผมได้เจ็ดปี และได้ตั้งอธิษฐานไว้ว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้านี้วางมือในหน้าที่ของโต้โผหรือว่าประธานจัดงาน ร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ ทีนี้ผมจะเข้ามาผมนะครับ ถือว่าเป็นการฝากกับสื่อมวลชนได้รับทราบว่าก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับท่านนะครับ แล้วก็เหรียญและองค์เจ้าพ่อวอนั้น ความตั้งใจของผมกับกลุ่มงานที่ประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันอันเป็นมหามงคล เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงสักการะและเทิดวีรกรรมอัญเชิญพระบารมีเก้านาทีพิธีสวดพระพุทธมนต์ตันโดยคณะสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์อาหารเพลแด่พระสงฆ์รับเหรียญเจ้าพ่อพะวอขุนศึกปากยอและความนิรันตรายทั้งปวงแก่ผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาท่านเจ้าพ่อวออย่างแท้จริงครับ สิทธิพร มั่นปานนะครับแล้วก็ท่านนายกเจ้าพ่อวอต้องขอเล่าให้ท่านฟังนิดนึงนะครับ ในรอบช่วงระยะ สี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมาติดของเจ้าพ่อวอตราบที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ผมก็จะทำหน้าที่ภารกิจศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ไปตราบนานแสน
ให้เราได้อยู่ เย็นเป็นสุขอยู่แล้วมีความสุขครับผม
โอ้โห แจ๋วมาก
นายช่างไฟฟ้าสื่อสารอยู่ที่สวทพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นเมืองของพระนเรศวรนะครับ อดีตนายอำเภอ แม่สอดนะครับ ท่านเกษมวัฒนธรรมนะครับ ไปสัมภาษณ์ท่านก็ไปนั่งพูดคุยกับท่านนะครับ ท่านก็
เออออกจาก
พูดคุยกับกันนะครับว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ มาเป็นผู้ช่วยประจำจังหวัดตากนะครับก็
ตอนนี้เก็บไปเอาในอำเภอกาบ
ถือว่า ในพื้นที่การทำ
ฟังไว้ก่อนนะครับ ช่างภาพเยอะนะครับ
เอาอีกทีนะครับ เอานะครับหนึ่งสอง
มามามา
กล้องเลยกล้าไป โอ้คือเราต้องไป เราร้อย
แรมแรม